โอ้66ปี
ป๊าด
ครับพี่น้องครับเพิ่นสัมภาษณ์กันกับ FC
อันแม่มา ที่เอาเอาช็อตภาพนิ่งก่อน
โอ๊ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ
โซกัน
เขาว่าฉันนั่นเวลามีภาพกับอีหล่านำถ้าเฮ็ดน้ำปลาหวานบักม่วงฉันก็ไปสู่
เออเออเออ
ถ้ามีของอยู่ของกินหยังฉันก็อยากให้แต่ฉันบ่ได้ให้หลวงหลายดอก แต่ความสุขที่ได้ให้บางวันเกิดวันไหนหยังรู้บ่ให้น้ำผึ้งขวดหนึ่ง <laughs> บักนาวถุงหนึ่ง <laughs> นี่คือการให้ของฉัน เพราะว่าเพิ่นรวยแล้วก็อยากให้เพิ่นรวยต่อๆไปนะคะ
เพิ่นคุยกันใน FC สาว น้อยเพชรบ้านแพง FC อุ๋งอิ๋งเพิ่น
แม่นแม่นค่ะ
รวย
คุยกันเด้
ความหวังดีกับลูกเนาะ
ไปเนาะก็เลยได้มาเฮ็ดนั่งเบิ่งเขาเฮ็ดบ่เข้าใจ
อืม ก็ได้มาลัยให้เล็กๆน้อยๆอันหนูน่ะก็ตั้งแต่สองปีล่ะ
ลองผิดลองถูกแม่น
จั่งได้มาเป็น YouTube นี่ล่ะ
บัดนี้งวดนี้สิเอาตัวใดรู้ยัง
ได้ไปหลุดมาไป
ได้ไปยังสิแล้วได้บ่
หลุดมาไป แม่
อ๋อก็ได้ค่อยก็จะได้ยิน
เพิ่นเว้าเพิ่นเว้าเรื่องเรื่องเลขกันครับ
บ่ทันบ่
ฝันยัง
บ่ทันได้มั่นใจ
อืมเบิ่งมาจอบเอาเลขกันเด้
มั่นใจบ่เอาบอกแม่ ไปซื้อเดี๋ยวนี้ต่อหน้านี่หลวงปู่ศิลาสาธุฉัน ฉัน
น้ำหนักของเราดิ
โอ้
โอ
น้ำหนักเราดิ
โอ้เค
โอ้
เท่าใดเอาน้ำหนักเท่าใดเอาว่า
โอเค
สี่สิบเจ็ด
เบิ่ง 47แล้วเพิ่นว่าอยากให้ได้น้ำหนักเท่าใดเอาถ้าแม่นทายถูกทายถูกนี่กินไอติมแซ่บเลยเอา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 ตัวนี้ตัวนี้เอาเอา
อืม
แสดงว่ามีแสวงโชคนำตัวนี่
ทายเบิ่ง แม่นหึ
โอ้เอาน้ำหนักพะนะ
หลานหลานนำไปเที่ยแล้ว
แม่นบ่คะ อายุแล้ว
หลานนำไปเที่ยแล้ว
บ่บ่แล้วว่าลงสองขีดมันออกอีหยังยาย
สี่ฮะ
บางหันที่ว่าลงสองขีดมันออกหยังเห็นบ่บาดนี้บาดนี้
หกเจ็ดหกเจ็ดสี่สิบหกจุดเจ็ด
เออ 46.7 แล้วก็ออก
งวดมื้อนึงมันออกหกเจ็ด
67
คุยกันเรื่อง
ค่ะ
อุ๋งอิ๋ง
อย่าปากอย่าปาก
บาดนี้
คุยกันเรื่อง
บาดนี้เพิ่นว่าสิเอา
มหาโชคมหาชัย
น้ำหนักค่ะ น้ำหนัก
สิเอาน้ำหนัก
คุยเรื่องน้ำหนัก
น้ำ
ค่ะเอาน้ำหนัก
กับการลดน้ำหนักพะนะ
หนักน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ คุยกันเรื่องน้ำหนักน้องอุ๋งอิ๋ง
น้องอุ๋งอิ๋งเด้
บ่ได้คุยเรื่องหยังเด้ค่ะ
อื
น้องเพิ่นก็ออกกำลังกายเนาะค่ะ
ม
ค่ะ
เนาะ
แม่
อัน อัน JO1 ค่ะกำลังกำลัง อันคุยกับ FC น้องค่ะ
เบื้องเบื้องหลังของหมอใหม่ครับหมอใหม่
JO1 กำลังคุยกับ FC น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า
อืม
ขอบคุณหลาย ๆ ที่การ
มามาหลาย
ไทยสกล
ติดตามเด้อค่ะ
คนค่ะ
ไทยสกล
เด้อ
ประธานน้อยนี่แหละตัวการค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
บุยคือว่าจั่งซั้น
ดูนะคะ
ตัวผู้ก่อการดีหรือผู้ก่อการร้ายเว้าให้มันดีนะครูแดงเจ้าคำว่าตัวการนี่มันไปในแง่ลบเดะ
ตัวการค่ะ ตัวการค่ะ
แต่ว่าตัวการนี่มันตัวกินไก่ตัวอิหยังตัวพูดให้มันเคลียร์หน่อย
ประธานค่ะ
ผู้ก่อการดีหรือผู้ก่อการร้าย
ผู้ก่อการดีท่านเป็นประธานเนี่ยท่านใจดีค่ะ
เอ อ จั่งซั้นแหน่ฮึ
ดิฉันยังทำไม่เป็นเลยมาให้ท่านสอนให้แม่ใหญ่ใหม่สอน แม่ใหญ่ใหม่คนสวยสอน
ได้ช็อตไปได้ช็อตไป
อ่า
คุรี JO1 Official ค่ะ
นะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ
ค่ายขี้เข็บ
ก็จะสอนให้หมด
อ่า
เป็น
นะคะ
มามา
ช่วงๆ
ฝากช่องกันไป
ได้ไปลงก่อนคุณวัน
ฝากกันไปฝากกันมา
เอาเอาได้ได้หรือยัง
ฝากกันไปฝากกันมาครับ พี่น้องอยู่หน้า
อ่าเดี๋ยวจะสอนแม่ใหม่สอน
อ่ารูปเหมือนหลวงปู่นะครับ
แม่ใหม่ช่องอะไรนะว่ามา
กำลังมีปัญ
ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1
อืม
ได้แล้วไปได้ได้
ด้านทางนั้นก็สิเป็นเรื่องของเอ่อเครื่องสักการะนะครับ คือดอกไม้นะครับ ดอกไม้นะครับเป็นการส่งเสริมอาชีพหนึ่งคือกัน รองามพี่น้องเอ้ยครับเอาโซ่เอาไส้นะครับ สาธุนำกันนะครับ สาธุนำกัน การจัดระเบียบดีหลาย
ท่าน FC ทุกท่านนะคะ วันนี้สาวสกล JO1 Official นะคะ มากราบหลวงปู่ศิลาที่
ฮัลโหลค่ะ
ตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แม่ช่องแม่ใหญ่ใหม่เจโอวัน Official ค่ะ
เมื่อเช้าคนเยอะมาก
ผู้หน่อยกำลังพา
พี่น้องพี่น้อง
ค่ะ
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
ขอยอยากหัว
อ่า
อันเบิ้งเบิ้งอันนี้
ท่านประธานค่ะ ท่านประธานครูน้อยค่ะ
สาวสกลค่ะ สาวสกลคนหนึง
สามเครื่องค่ะของของท่านนะคะ
อันอัดไปแล้วลืมลืมกดเพ
สุดยอดนี่คือปรมาจารย์
อาการนี้เคยเป็นน้ำเขาปะ
แม่นค่ะ สาวสกลอัดไปแล้วลืมกดเพ
อ้าวฟังแม่ใหญ่ใหม่ว่าให้ฉันค่ะ
ว่ามันจะของคักแล้วบ่ได้บ่ได้กดบันทึก
ขอโทษขออภัยเพราะว่า
แต่แต่ดิฉันเป็นมาก่อนแล้วค่ะ
เพราะว่ามาฝึกนะคะ มาฝึกกับแม่ใหญ่ใหม่มาฝึกกับ
ทุกคนต้องทุกคนต้องเจอค่ะแบบนี้ทุกคนต้องเจอ
กับคุณครูประธานน้อย
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ FC บอกอ๋อ
นี่สัมภาษณ์ FC อุ้งอิง FC อุ้งอิงอืม
FC เนาะ
เป็นงานเป็นงานกันแล้วเป็นงานกันแล้วอันนี้เวลาเราเป็นงานแล้วครับ
ร้อยเอ็ดนี่เนาะ
แอดมินแอดมินคูลี่
มามานานแล้วบ่ค่ะมาแต่เช้า
ครับเอาอ่าเบิ่งบรรดาญาติโยมนะครับ ผู้เลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่นะครับ มื้อนี้ญาติโยมบ่หลายปานใดครับผมเป็นพอดีพอดี คุณแม่มาแต่ทางไหนเนาะนี่เนาะ
มาตะพุ่นล่ะค่ะสารคาม
อำเภอใด
เพราะว่าปีค่ะ
ว่าปีแม่ก็มานำกันติ
มานำกันค่ะ
ตั้งใจมา
ตั้งใจมากค่ะ ตั้งใจมา
มาไหว้เพิ่นแม่นบ่หรือมีแนวจุดประสงค์อย่างอื่น
ค่ะ จดกับจดกับจากมาไหว้เพิ่นนี่ล่ะ
อยากมาไหว้เพิ่น
ค่ะ
ไหว้รูป <coughs> ไหว้รูปเหมือนเพิ่น
ถ่ายรูปเพิ่นนำไหว้
แม่เคยมาเทื่อไป
มา มาจากมุกดาหารก็เลยมาตั้งใจมาแล้วอยู่แล้วค่ะ
อ๋อทางผ่านเลยมาแวะ มาจากคนน่ะแม่
ผ่านปาสิมาแวะแต่ใด
อืมมื้อนี้
มาหลายคนรถตู้หนึ่ง
ติรถตู้หนึ่ง
ทางพุ่นล่ะค่ะ
อืม แม่รู้บ่มื้อนี้แม่ได้ติดตามหมอลำคณะใด
หมอลำหมอลำแม่บ่ใครเบิ่งแม่เบิ่งเสียงวิหก แล้วก็หมอลำบอย
สาวน้อยเบิ่งบ่
แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่ฟ้าวเมื่อบ่นี่
มักคักคัก
แม่ฟ้าวเมื่อบ่นี่แม่แม่เขามาห่มมานี่เขาสิเว้าข่าวดีให้แม่ฟัง
บ่ฟ้าว เอาดีวางใดล่ะ
มื้อนี้แม่รู้บ่ว่าบ่ายสามใครจะมานี่
อันแม่แม่บ่รู้เพราะว่าแม่มางานมงคล
แม่ บอกอุ๋งอิ๋งจะมานี่บ่ายสาม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวสิชวนหมู่เพิ่นอยู่
อุ๋งอิ๋งสิมาบ่ายสามกับบอสโจครับ
จ้าติโอ้จ้าจ้า
เนี่ย เป็น FC เพิ่นอยู่แม่นบ่
จ้าขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นแม่มาป้วนเปี้ยนอยู่รอนี่สิเข้าไปหาหลวงปู่อยู่ในพุ่นเด้ออีหล่าอุ๋งอิ๋งมา
โอ้หลวงปู่อยู่พุ่น
บ่ายสามรถสิเข้ามานี่แล้วก็ไปพุ่น
โอ้ข่าวดีข่าวดี
ข่าวดีเด้อนี่เนี่ยสำหรับ FC FC ไหม
ข่าวดีแม่น แม่นอยากเห็น อยากเห็น
FC บ่บ่บ่ฮู้ว่าอั่นอีหล่ามาเนี่ยนี่เพิ่งฮู้นี่คือกันนี่พี่ผู้เพิ่นฮู้อยาก
อยากอยาก อยากเห็น อยากเห็นอยู่อยากอยากเห็น FC อยู่โอ้อยากเห็นนั่นหลวงหนิงอุ๋งอิ๋งอยู่
อยากเห็นอยู่แม่นบ่ โอ
จ้า
้
โอ้ยเอานั่งนั่งนั่ง
โอ้ย
อยากเห็นอยู่
นั่ง
นั่งกัน
โอ้ย
โอกาสดีแล้วมื้อนี้บ่ายสามครับ
ใส่ละแม่ใหญ่ทองจันทร์ไปใส่ละ
บ่ายสามค่ะบ่ายสามบ่ต้องรีบเมื่อเด้อ
บ่ายสามนะบ่ายสาม
โอ้บ่ายสาม
นี่ก็ FC อีหลาหน่อยเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยอยากอยากกัน อยากเห็นน้องอุ๋งอิ๋งอยู่
อืมเป็นหยังคืออยากเห็น
อยากเห็นคักคัก
เป็นหยังคืออยากเห็น
จักเจ้าว่าเป็นจั่งใดหั้งอยากเห็นเป็นมันเป็น
มันเป็นมิงมิงมันเป็นม้อยม้อยมันเป็น
มันเป็น
คะนิ่งอยู่จั่งซี้บ่คือจั่งใด
วาสนา กันสินซาตาถือกัน
บ้านเฮาเอิ้นคะนิ่งแม่นบ่ ชะตาถือกัน
มัก
บ่มีเหตุผลแม่นบ่นี่
ก็มีอยู่ก็มีก็มีอยู่หมอลำ
เหตุผลคือมันชะตาถือกันจั่งซี้บ่
สิพาเบิ่งมา
ก็ก็มีอยู่ก็เบิ่งหมอลำนั่นล่ะเบิ่งนำหมอลำ
อืม โอ้เป็นสายหมอลำ
จ้าเป็น FC
อืมเป็น FC นั่นๆๆโชคดีเลยมื้อนี้เห็นบ่สิได้เบิ่งอีหล่ามานี่ เพราะว่าอีหล่าก็ต้องน่าจะลงรถมานี่แล้วสิเข้าไปในพุ่น
ยายเหวียนนี่เด้ผู้หนึ่งติดตาม
นี่นี่เอาบอกเลาบอกข่าวเลาบอกข่าวเลาว่ามื้อนี้บอก
เป็น
อุ๋งอิ๋งสิมาอุ๋งอิ๋งสิมาบ่ายสาม
มานี่สิ
ค่ะมานี่ค่ะ
ยายบัวพันธุ์นี่ไสล่ะ
ยังบ่ไปอยู่เทิง
อืม
เราเราสิบ่หนีเด้หั่นเนาะ
รถมาบ่ได้เจ็บขา
เฮาก็บ่ไปไสนี่
น้องอุ๋งอิ๋งสิมา
แม่นครับบ่ายสามกับบอสโจครับ
มาแต่กรุงเทพเด้นี่มาถาน้องอุ๋งอิ๋งคือกัน
อ๋อเหรอค่ะ
คืนนี้เล่นที่กาฬสินธุ์ร้านจงเจริญ
ร้านจงเจริญ
อ๋อน้องอุ๋งอิ๋ง
จงเจริญ
โรงสีอัญ
ครับ
เดี๋ยวโทรศัพท์หายายบัวพันธุ์ก่อนลูกสาว
สังกะสีนั่นแหม
บอ
เออนั่น
จะมา
กว่ามาดักอยู่นี่เลยครับนี่มาดักอยู่
นั่นนั่นอยู่เทิงรถบ่ทัน
บ่ายสามติ
นี่เลย บ่ายสามมาฮอดนี่ครับ
เดี๋ยวนี้บ่ายใดแล้ว
บ่ายโมง
บ่ายโมงได้ละมั้ง
นั่นโชคดีเลยมื้อนี้
บ่โดนบ่โดนบ่ค่ำบ่ค่ำ
โอ้ยดีใจนำ
บ่ค่ำใกล้ฮอดแล้วฮอดกาฬสินธุ์แล้วสารคาม
ดีใจบ่ได้ได้ยินว่าอุ้งอิงสิมานี่
ดีใจอยู่ค่ะ
ป๊าดบ่คิดว่าสิได้พ้อเดะเนาะ
บ่คิดว่าสิได้พ้อ
นี่เราก็มานั่งถ่าคือกันนี่นี่
เป็นวาสนาหลายตัวนี่
เรามานั่งถ่าคือกันนี่นี่ เราฮู้ข่าวว่าอุ้งอิงสิมานี่
วันที่ยี่สิบสี่
มื้อนี้ อั่น โชคดี
ที่ไสล่ะ
มาหาหลวงปู่แล้วก็ได้มาเบิ่งอุ๋งอิ๋งนำ
เป็น FC อุ้งอิงบ่นี่
แม่นค่ะ
อ้าว ดักอยู่นี่เด้ออย่าไปไสเด้อเพราะว่ารถมาต้องมานี่ก่อนแล้วจังสิเข้าไปหาหลวงปู่
ค่ะ บ่ายสามบ่ค่ะ อุ๋งอิ๋งมาบ่ายสาม
บ่ายสามครับกับบอสโจมานี่กับทีมคณะทั้งหมดเลยนี่แม่หน่อยพ่อเอกก็สิมาคือกันนะครับ
ค่ะ
เอารอรอรอพี่น้องครับรอพี่น้องครับอ่าผู้ติดตามกับครูหน่อยตลอดเด้อครับเด้อคอยติดตามเอาเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ
เช้ากำลังขนของขึ้นรถ
ค่ะแม่น.